เบิ่งพี่น้อง ไก่แม่เนาะ ก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาลองต่อไก่เนาะ เพราะว่ายามนี้ก็เป็นยามฝนแล้วแต่ว่า ข้าพเจ้าจะมาลองต่อว่า เพราะว่ามื้อนั้นข้าพเจ้า ไปล่อยิงกระล่อนเนาะข้าพเจ้าเห็นบนหนึ่งที่ว่า ไก่ป่าเครียดเนาะแล้วก็ ข้าพเจ้าก็เลยจะมาลองต่อเนาะ เพราะว่ายามนี้ก็เป็นงานหน้าฝนแล้วแต่ว่า ข้าพเจ้าจะมาลองต่อเนาะ ก็ติดตามข้าพเจ้าไปเนาะว่า ตอนเช้านี้ข้าพเจ้าจะต่อได้หรือบ่ได้เนาะก็ติดตามข้าพเจ้าไปเนาะ พี่น้องเนาะ สงสัยนี้ต้องเป็นไก่ป่าเนาะ เห็นป่ะพี่น้อง นี่จะเป็นไก่ป่าเนาะ ไก่ป่ามาเคี่ยดินใหม่ๆเลย เพราะว่าสองสามมื้อมานี้ อยู่บ้านเฮานี่ฝนตกเนาะ แล้วก็ไก่ป่ามาเคี่ยใหม่ๆเบิ่งพี่น้อง นี่ ตัวนี้ต้องเป็นไก่ป่าเนาะ พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเนาะ เบิ่ง ถึกแม่แล้ว พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ไก่แม่เนาะ ไก่แม่ไก่ยังอ่อนเนาะ เป็นลูกไก่ซะเนาะ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเนาะ ไก่เอาใจใส่มันนี่เนาะ แล้วก็ เมื่อกี้อันข้าพเจ้าก็ใส่กล้องอยู่นี่เนาะ ข้าพเจ้าจะไป จะไปหลบอยู่นี่เนาะ อยู่อัน ต้นไม้ บงใหญ่นี่เนาะ แล้วก็เมื่อกี้ไก่ป่าจะมาทางนี้มาแล้วไก่ป่า ไก่ป่ามาทางนี้มาแล้วก็ ไก่ป่าจะมาทางนี้นะมา มาทางนี้มาแล้วก็มีจะมีต้นไม้ใหญ่ ต้นอันไม้บงใหญ่นี่บังเนาะ แล้วก็ กล้องจึงกล้องก็เลยถ่ายบ่ได้เนาะ เพราะว่าเขาใส่แต่บนนี้ แต่มันจะมี บนอ่าต้นไม้บงใหญ่ บังแล้ว จึงบ่เห็นไก่ป่าตอนไก่ป่ามาเนาะ พี่น้องเนาะ ไก่ของข้าพเจ้าก็ ช่วงนี้ก็ เริ่มไถขนคือกันเนาะ แต่จะบ่ได้ไถเยอะเนาะจะไถแต่น้อยเดียว ส่วนหางก็ คนก็ลุก คนก็ไถคือกันเนาะ คนก็ออกมา อย่างแต่น้อยเดียวเนาะไก่จะบ่งามแล้วเดี๋ยวนี้ แต่เสียงขันนี่จะ บ่ตกเลยเด้อเสียงขัน เบิ่งพี่น้อง มันสุดอะทีนี้ ก็ช่วงนี้นี่ถ้าว่า เป็นตัวผู้นี่ ตัวผู้นี่ถ้าว่าเป็นไก่ เป็นไก่แก่นี่จะบ่ค่อยมาเนาะแต่ว่าไก่อ่อนหรือว่า ไก่อ่อนนี่จะ มากว่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ จะเป็นช่วงอันไก่ป่าเริ่มไถขนเนาะไก่ป่าจะบ่ขันแล้วช่วงนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามข้าพเจ้าด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าด้วยเด้อเนาะพี่น้อง เบิ่งไก่ป่า ไก่ยังอ่อนเนาะไก่แม่ไก่อ่อนตัวนี้นะ